สวัสดีนะ เอฟ ซี ต่อ แต่ละคนตอนนี้ก็ขมักเขม้นนะฮะ นี่นะ เอฟ ซี โอ้วันนี้ก็เอาหม้อมาตั้งแล้วนะ เอฟ ซี ท่านเพราะว่าวันนี้มีงานใหญ่นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะรีบอาบน้ำแต่เช้าเลย
ล้างนะ ให้เดล้างนะ
ส่วนเด็กยังกึมก็อยู่ตรงนี้นะเอฟ
เลยอาบน้ำเลย
ซี
คอยก็จะได้อาบน้ำเหมือนกัน ตื่นมาแล้วก็ไปอาบน้ำ
ยังกึมก็นึ่งข้าวนะ เรามีงานเบลเลอร์นะวันนี้งานใหญ่นะ เอฟ ซี จำเป็นต้องตื่นมาแต่เช้านะฮะ
โม่นั้นไม่ถึงมือ
นี่ก็เตรียมตัวอุ่นกับข้าว นะทำกับข้าวไปนะ เอฟ ซี อย่าบอกนะว่าแก๊สหมด
ไม่
ไม่นะ
ตังไม่เสียตัง
เราก็จะเดินทางไปบ้านลุงถนอมช่วงเช้าเลยนะ จะได้เตรียมนู่นเตรียมนี่นะ เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำเลยนะ ในยังคืนก็ล้างถ้วยล้างจานอยู่ข้างในนะ เอฟ ซี แล้วก็นึ่งข้าวนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้านิดๆนะ เอฟ ซี ก็
เดี๋ยวให้มันอุ่นข้าวก่อน
ชุลมุนวุ่นวายมากเลย โอ้
หนาว
หนาวเว้ย จะไหวหรือเปล่าอาบน้ำนี่ไม่รู้นะ เอฟ ซี เมื่อกี้ว่าจะอาบอยู่
ใส่ลาบเราก็จะใส่หอมนะคะ
แต่ว่าห้องน้ำมันมีอยู่ห้องเดียวนะ คือทุกคนตื่นมาทุกคนจะปวดขี้กันหมดเลยนะ เอฟ ซี ก็เลยไม่กล้าอาบน้ำ รอให้ทุกคนขี้กันหมดก่อน เป็นไง
เอาผ้าขี้ตะหลิวให้ค่อยหน่อยสิ
ฮะ
เจ้าอยู่ข้างบนนะ
ผ้าขี้ริ้วเหรอ
ทับพี
อ๋อ
ทับพีตะหลิว
ได้ยินว่าผ้าขี้ริ้วเหรอ อ่ะ
คนน่ะ ระวังตกนะกับ
นี่ใน เอฟ ซี ก็
โอ้มันเป็นวุ้นเลยอ่ะนี่
แบ่งหน้าที่กันทำนะฮะ
วุ้นเลยนะคะ
อืม ตรงโน้นก็ขมักเขม้นกับการ ทำข้างในอยู่
ไม่อุ่นไม่ได้นะนี่
อู้หอมหอมมาแล้ว หอมมาแล้ว
จะทำตรงนี้เหรอบอกหรือว่าจะพาไปทำอะไร
ทำนี่ก็ได้ เอาเครื่องปรุงมาให้แม่
<coughs> กลิ่นมาแล้วนะ เอฟ ซี หอมมาแล้ว โอ้แจ๋ว โอ้วันนี้เราก็เตรียมตัวนะ
ข้าวคั่วเจ้าอยู่ไหนอยู่นี่ไม่มีเด้อ
มาต่อไปเอา
เป็นงานส่งมอบนะบ้านอย่างเป็นทางการให้กับลุงถนอมหลังจากทำเสร็จแล้วนะเอฟซี
เอาต่อยไปเอาข้าวคั่วให้แม่หน่อยเด้อ
ซึ่งตอนแรกนะครับ เรามาทำบ้านนะ ตอนแรกเราคิดว่าจะรื้อบ้านลุงถนอมแล้วทำใหม่นะ แล้วปรับปรุงทำใหม่
แต่
พอเรารื้อ
ใช่
เรารื้อเสร็จแล้วเรากลัวทำทำไม่ได้ดีกว่าเดิม เราก็เลยไม่กล้ารื้อเลยทำขึ้นมาใหม่นะครับ เออ
มันลุงนี่ไหม
วันนี้ก็ทำเสร็จแล้ว เราก็เตรียมที่จะส่งมอบนะ ให้กับนะลุงถนอมและก็ครอบครัว เพื่อจะได้เข้ามาอยู่ใน เอฟ ซี พร้อมกับอันนี้นะฮะ ที่เราจะเอาไปวันนี้นะ โอ้เราจะนำไปด้วยนะฮะ เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำก่อน เปิดไฟห้องน้ำก่อนอ่ะโอเค เดี๋ยวเข้าไปอาบน้ำก่อน เดี๋ยวต้องรีบนะ เอฟ ซี นี่นะ เอฟ ซี สิ่งที่เราจะเอาไปด้วยก็คือนี่ ก็คือป้ายใน เอฟ ซี ทุกท่านนะ เอฟ ซี บวกสี่สหาย ผู้มอบโอกาส นี่นะฮะ เราจะนำไปติดอยู่ที่หน้าบ้านนะฮะ ของลุงถนอมนะครับ โอเคครับผมขอขออนุญาตอาบน้ำก่อนนะครับผม สวัสดีครับ